ไปกันไมซ์วันนี้พาทัวร์กิจกรรม TCEB PRO สำหรับพนักงานระดับผู้ปฏิบัติการอาวุโส TCEB เริ่มต้นไหว้พระที่วัดอรุณเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลพร้อมเติมความสดชื่นดับร้อนกับไอศครีมลายกระเบื้องซอฟต์พาวเวอร์ที่ฮิตในหมู่นักเดินทางและคนไทย
ไอศครีมสามมิติครับ วัดอรุณคาเฟ่หนึ่งใน signature ที่ทุกคนต้องมาต้องมาลองเนี่ยแหละครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราต้องมา ถ้าจะประชุมเมืองไทยและจะต้องมีอะไร ความเหนื่อยประชุมเสร็จต้องมีอาหารอร่อยๆ นี่คือ signature ที่นี่นะครับ ทุกคนลองกันครับ
ต่อด้วยความสนุกกับกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์เหรียญชมวิวัฒนาการของการผลิตเหรียญกษาปณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมความรู้จากวิทยากรมาให้แนวคิดในการเตรียมความพร้อมสู่ตำแหน่งใหม่อีกด้วย ปิดท้ายวันจากความเหนื่อยล้าด้วยอาหารมิชลินบนรถบัส ชมวิวรอบกรุง ได้ทั้งความรู้ ความสนุกอิ่มหนำตลอดทั้งวันเลยทีเดียว ครั้งหน้าไปกันไมซ์จะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ